สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูกหัวหลุนสองโคมครับกับงัวทองเจ็ดเดือนหนึ่งตัวครับ งามงามนาเลี้ยงทุกชุดครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ โคมนี่แม่สูงร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย เอานะครับหัวหลุนสองโคมครับแม่ท้องหนึ่งตัวครับเบิ้งน้ำกันเง่าๆครับเริ่มจาก อ่าหัวหลุนโคมใหญ่ก่อนนะครับพี่น้องลูกเพิ่งกินนมแล้วเมื่อสักครู่นี่เอง นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับพี่น้องครับลูกเพิ่นจะไปกินหญ้าแล้วนะครับแม่สูงร้อยห้าสิบครับพอดีพอดีเลยพี่น้อง หัวหลุนนะครับ อ่าเป็นงัวลูกแรกพร้อมอาจิ้มมาลูกจิ้มมาเพิ่นไปกินหญ้านะครับลูกสาวเพิ่นอ้วนๆพี่น้อง นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับโคมนี่เปิดไว้ครับ สามหมื่นซื่อๆ ต่อได้ครับส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลครับ แม่สูงร้อยห้าสิบพอดีพอดีครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ งัวลูกแรกครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องหัวหลุนเห็ดเขาครับ ลูกสาวไว้นะสิประมาณห้าหกเดือนได้ห้าเดือนได้นะครับกินนมอยู่ กินแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับอ้วนๆนี่ครับอ้วนๆเลยโค่นหางเปเครื่องดำ นะครับ นี่แม่เพิ่น กินยาดีดี บอกเลยว่ากินยาดีครับคมนี่ ขาทุกขาทอดประกันให้สิบห้ามือทั้งสองตัวครับ สามหมื่น มองขายลักสองครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาแม่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับลูกสาวเพิ่น นะครับ เบิ่งหน้าหน้าแม่เพิ่นโอ้พี่น้องมาสนมายังครับกีบหูดำจมูกดำนะครับลุ้นเห็ดเขา นะครับ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ นี่ลูกเพิ่นก็อ้วนดีครับ นี่นมเพิ่นกินแล้วเห็นบ่พี่น้องมึงปากยังเปียกอยู่เลย นะครับเพิ่นกินนมแล้วนะครับอ่ะแม่เพิ่นเครื่องดำครับ อ้วงหางดำครับหางเล็กดีครับ นะครับนมกะซีเต่าบ่มีติงนะครับ นี่งัวจับได้ใบได้ครับลุ้นเฮ็ดเขาพี่น้อง ลุ้นทำเขาครับเบิ่งไกลๆเลย เป็นบรามันลูกผสม เชื่องเชื่องพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนเขาเจ้าซื้อมาโอ้ยแพงหลายพี่น้องเอ้ยแม่นี่ แพงแบบแห้งๆเลยแหละนะครับ สมมือนี่ก็เอาเปิดให้สามหมื่นนะครับเป็นแม่ลูกพร้อม แม่กะบ่แน่ใจว่าสมมาหรือยังนะครับพี่น้องไม่แน่ใจพี่น้องไปรุ่นเอา นะครับ อีกโคมหนึ่งกะ ที่เปิดเท่าสองครับลุ้นด้วยกันแม่ลูกด้วยกันนะครับจังเบิ่งกันอันนั้นก็สิน้อยลงนะครับ เบิ่งเขียวเอียงพี่น้องเบิ่งฟังนี่ เอานะครับ ส่งฟรีร้อยห้าสิบโลครับประกันทกทอนให้ประกันตำนี้ให้ครับพี่น้องแม่ก็บ่อ้วนไว้ผู้ลูกมันกินนมไหล นะครับลูกกินนมพี่คนอ้วนอยู่พี่ นี่โต๊ะอ้วนอยู่พี่พี่ พี่ พี่น้องมึงไข่ นะครับเปเล็ดเป็ด ลูกสาวเพิ่น นะครับแม่เพิ่น นี่ครับหน้าตา นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับอ่ะลูกนะ อ่ะโชว์ความงามเนี่ย โอ้โหพี่น้อง เพิ่นให้จับเข้าเนี่ยเออ นะครับเชื่องคืออย่างนี้ละนี่เฮ็ดเขาเรียบร้อย นะครับเป็นชุดแรก เอา สามหมื่นห้อง จิ้มมาลูกจิ้มมาจิ้มลูกสาวเพิ่นมา นี่ครับหน้าตาลูกสาวเพิ่น นะครับผมกินนมแหลมมาสักครู่นี่ครับ เอา มาถึกใจกระโทรมานะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ แม่ลูกลูกตัวแม่โคมแหลกครับ ห้องไปสามหมื่นนะครับ ต่อได้นะครับต่อไปไปเบิ้ง อ่าแม่ท้องครับแล้วก็เป็นแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง ไปจูงไปเลยน้องตัก นี่ครับจูงไปแล้ว ต่อไปครับไปเบิงอ่าแม่ท้องครับ ตัวที่สองนะครับเป็นงัวทองหกถึงเจ็ดเดือนครับพี่น้องเชื่องเชื่องครับแม่แดง ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสามครับ เปิดเบาๆครับพี่น้องเปิดไว้ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ประกันทองครับพี่น้อง สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับนี่น้องต้นน้ำเพิ่นจับให้ครับพี่น้อง นะครับผมจูงมาเพิ่นก็ไปเล่นน้ำกันรถพี่น้องเออมันหู้นะครับหู้แห้งถ่ายสูงร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ เคยไปดูกับสองตัวนะครับอ่ะตอนนี้ฐานะท้องหกถึงเจ็ดเดือนครับประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง ขาถูกขาทอนประกันให้สิบห้ามือครับ เบิ่งหน้าตาน้องเพิ่นครับ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดถ้าต้องกราบขออภัยแม่แดงครับเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแม่แดงนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงขีบหูดำเขาบ่อยแต่งครับ ท้องหกถึงเจ็ดเดือนนะครับแม่แดง นะครับเล็บนะครับอ่ะเล็บงาม นะครับตัวท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อประกันท้อง นะครับไทยทาแดด นะครับง่วงกับเนื้อหนังดีครับควันจับชั่วโมงนะครับอ่างดีนมงามนมสีเต่าครับ อ่ะลูกสามในท้องครับ อ่ะตรงข้อเพิ่นกับเป็นพระเจ้าฉีดยาครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับมันเปาะหน่อยหนึงพระเจ้าบ่หีด อ่ะนี่ครับเครื่องดำ นะครับเครื่องดำ พ่วงหางดำนมสีเต่าครับ ท้องโยดลงแล้วพี่น้องเอ้ย สูงร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ครับเอาไปเลี้ยงเลนพี่น้องราคานี้นะครับอู้มาลงมาลงคักเลยพี่น้องมึงทองเพิ่น โยดลงรางเบิดล่ะ นะครับพ่อซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงครับมันเชื่อง นะครับให้ลูกให้เต่าเล็กหน่อยเล็กๆเลี้ยงได้ครับแม่นี่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ส่งฟรีกะเอา ร้อยโลร้อยห้าสิบโลก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอาส่งนะครับ นี่ เอาถ้าคิดรถเอาเองกันขอกะรถได้นะครับ โอ้ยแดด ย่างเพชรเบียกประมาณสีได้พี่น้อง ย่างเพชรเบียกโอ้ฮ้อนฮ้อน นี่ครับ ฟังขวาเพิ่น งัวกระจับได้บายได้นะครับ ตัวที่สองสองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับต่อได้นะครับต่อได้ เบิ่งฟังนี่นะครับ สูงร้อยสี่สิบสามครับ ลูกสามในทองสมโตสมบามันนะครับ เบ้าทาเดียดก็บออกจากเทือพี่น้องเอ้ย <laughs> มันยามเกี่ยวหญ้าบ่เป็นจังซี่เด้อพี่น้อง อ่ะเบิ่งโตเต็มๆกันครับพี่น้องครับนี่ครับพึ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางอำนาจเจริญนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครับเป็นงัวท้อง หกถึงเจ็ด เดือนครับประกันทองนะครับทกถอนประกันให้สิบห้ามือครับส่งฟรีก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลคือเก่าครับพี่น้อง นะครับน้องต้นน้ำเพิ่นเขาห่มแล้วห้อนหลาย อ่ะต่อไปนะครับไปเบิง อ่ะโตที่ อ่าแม่ลูกนะครับแม่ลูกหัวลุ้นพี่น้องอีละแม่แดงโอ้หูไร นะครับเดี๋ยวย่างให้โชว์จังหน่อยครับ เดี๋ยวย่างโชว์จังหน่อย จูงง่ายครับพี่น้องจูงง่าย อ่ะนี่ครับ ต่อไปครับไปเบิง แม่ลูกหัวลุ้นครับ ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตผูครับพี่น้องครับลูกวัยสี่เดือนกว่าครับแม่เป็นงัวลูกแหลกหัวลุ้นอีกแล้วครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับเปิดเบาๆนะครับเปิดไว้สองหมื่นสองพันครับ สองหมื่นสองพันส่งฟรีอร่อยโลนะครับพี่น้อง นี่ครับแม่สดๆครับงัวลูกแหลก ลูกวัยมันสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ ลูกชายเพิ่นแดงนะครับแดงงามดีครับแม่ จมูกว่าฉีกครับคลิปหูดำหัวลุ้นเห็ดเขาครับลูกชายเพิ่นนี่ครับ วัยประมาณอ่า สี่ห้าเดือนได้นะครับแม่นายังไม่ผสมนะครับ สองหมื่นสองพันพี่น้อง นะครับต่อรองได้ครับส่งฟรีให้ร้อยโลครับค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะครับ นี่ลูกล้อรอ ลูกกัน นะครับลูกรอแห้ง ลูกชายวัยประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับแดงเข้มปวดแม่เพิ่นเล่มหยา <laughs> หิวนะครับพ่อเจ้าบ่มีหยาเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยนะครับเอาเล็บดีเขาเท่าดีครับทั้งแม่ทั้งลูก พวดแม่เพิ่นจะเพิ่งกินลูกอีละ โอ้ยกินหญ้า ว่ามันง่วงกระโดน ลืมว่าเจ้าของมันง่วงหัวลุ้นวะ พี่น้องตาที่ตนสาด นี่ครับลูกก็กินนมหลายแม่ก็มันอ้วนไปไหนครับพี่น้องอ่ะสองหมื่นสองเขาต่อได้ครับ เอาส่งฟรีร้อย โลร้อยก็โลไปนะครับ กว้างหางดำเครื่องดำ นะครับ หัวหลุนอ่ะเบิ้งทายางเพิ่นครับ นี่นะครับติดกับโคมแรกครับอ่ะไล่มาลูกไปแล้ว นะครับ อ่ะลูกไส้มาแล้วครับพี่น้องอยากเขาคอกระมูแล้วนะครับนี่หน้าตาน้องเพิ่นครับ นี่เบิ้งไกลๆนะครับหัวหลุนเห็ดเขาครับเห็ดเขางามนะครับ อ่ะขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับอ่ะ นี่กินหญ้า งัวเขาเจ้าปล่อยบ่มีหญ้าให้กินพี่น้องเอ้ยนะครับนี่สดดีอยู่ได้หัวลูกแหลก มันก็เลยยังจอยครับลูกก็กินนมแน่บัดนี้ นี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งเล่มหญ้าที่นะตอนซ่อนบำบันผู้ใดมีหญ้าหลายๆครับเอาไปคุ้นไปเลี้ยงไว้ นี่ครับเบิ้งนี่ล่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเล่มหญ้าเอา หิวปันไดเอา นะครับเอาสองศูนย์สองครับพี่น้องงัวสองตัว ได้แม่หัวลุ้นไปนะครับไปคุ้นเอาลูกก็รออยู่ดอกนะครับลูกเพิ่นก็ได้สีแดงงามดีอ่ะห่วงหางดำนะครับ นุ่มสีเต่าแม่เพิ่นเครื่องดำครับนี่ลูกไส้เพิ่น อ่ะทกร้อนประกันให้สิบห้าหมื่นครับเป็นชุดที่ สามนะครับก้อยไทยแล้วพี่น้องเอ้ยคืมแน่แดดแน่นะครับต้องกราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่โคมแรกกับสามหมื่นครับตัวมันใหญ่นะครับลูกตัวแม่ชุดที่สองกับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับแม่ทองเจ็ดเดือนครับชุดที่สามแม่ลูกหัวหลุนนะครับนี่ลูกเทิร์กสองหมื่นสองพันครับพี่น้องมากถือใจราคาเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ จังน้อยลูกเพิ่นก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วครับพี่น้องจังน้อยแม่เพิ่นก็อ้วนได้ก็สมใหม่นะครับเอา สิเอาไปกินหญ้าก่อนที่ต้นศาสตร์เพิ่นอยากกินหญ้าแห้งบ่ลูกหึ อยากกินหญ้าแห้งบ่ลุ้นโอ้หน้าตางามตัวนี้ อันนี้มา เร็วเพิ่นย่านผมไป เดี๋ยวนะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลงคลิปครับพี่น้องตามชุดอ่ะเบิ่งทายางครับจูงง่ายๆเนาะ มาจูงมาย่างตามมาเพราะของแท้ จูงง่ายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย